เอาละครับผมสวัสดีครับมาพบเกม Douluo Dalu กันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้จะทำการอ่าแนะนำทางด้านหอ โอ อาร์ ในวันที่อ่าประจำวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับผมนะซึ่งก็จะเป็นหอสมบัติที่มีของค่อนข้างดีครับผมนะฮะสำหรับคนที่มีเพชรเยอะนะครับผมนะแต่สำหรับคนที่มีเพชรน้อยเนี่ยก็ยังพออ่า ใช้เรียกว่าเก็บสอยของบางชิ้นได้อยู่เหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวจะเราจะมาแนะนำตู้กันเลยครับผมนะฮะก็อยู่ทางด้านอ่าขวาบนนะครับผมชื่อว่าจะเยือกตัดสองคมนะฮะ ก่อนที่จะไปดูของนะครับผมเราจะให้ดูทางด้านการแลกเพชรก่อนนะผมซึ่งในร้านนี่นะเราจะต้องเอาเพชรเนี่ยไปแลกเป็นเขาเรียกว่าน้ำค้างน้ำแข็งย้อยก่อนนะฮะ ซึ่งมันจะอยู่ในทางด้านคำว่าแพ็คนะครับผม ในช่วงแรกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าแต่ละเซิร์ฟมันจะอัตราเท่ากันไหมฮะไอ้อัตราเท่ากันไหมนะ นะครับผมซึ่งมันจะมีโปรโมชั่นแรกนี่คือลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะมันก็จะทำการแลกสองเพชรต่อหนึ่งน้ำแข็งย้อยก็คือถ้าเกิดจะได้ หนึ่งพัน ชิ้นเนี่ยก็ต้องจ่าย สองพัน ฮะ แต่เมื่อโปรโมชั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมดไปก็ผมก็จะมีโปรโมชั่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รองรับรองรับต่อนะฮะ ก็จะเป็นทางด้านสามต่อหนึ่งอ่าสามเพชรต่อหนึ่งตัวน้ำแข็งย้อยนะครับผมนะก็ถ้าซื้อสองโปรโมชั่นนี้ก็จะหมด ห้าพัน พอดีครับผมก็จะได้มา สองพัน นะฮะ นะครับผมอ่ะทีนี้เราจะมาดูกันก่อนนะว่าของนั้นมันมีอะไรให้แลกนะครับผมเอาแต่เดี๋ยวก่อนไปนะคือจริงๆเนี่ยผมจะไม่ผิดนะถ้าผมผมก็ไม่ได้แลกของ อาร์ แบบนี้มานานมากนะ ถ้าเกิดเราแลกหมดเนี่ยเนี่ยมันจะมันจะมีโปรโมชั่นต่อมาอีกนะฮะปืดปืดปืดนะครับผมนะไม่ต้องกลัวสับสายปีนะครับผมนะได้ใช้หมดตัวแน่นอนนะ <laughs> โอเค อ่าผมจะแนะนำเซ step นะฮะผมจะแนะนำสำหรับสายฟรีที่ควรซื้อก่อนเลยนะแต่ละเซิร์ฟไม่เหมือนกันนะ นะฮะก็เดี๋ยวเอาเฉพาะยึดเป็นเซิร์ฟผมเป็นหลักแล้วกันนะฮะ ก็สำหรับคนที่มีเพชรน้อยเนี่ยเราก็จะเลือกอยู่สองอย่างนะผมก็คือเลือกแพ็ควงแหวน ห้าพัน ปีนะฮะก็จะมีทางด้านแหวนอยู่สามวงนะครับผมก็คือ ปองมรกตครับผมสาวน้อยหิมะแล้วก็งูเนตรมายาดาวดึงนะฮะซึ่งแต่ละแหวนนี่ดีอ่าคนละแบบนะครับผมอย่างแหวนแมงป่องเขียวเนี่ยก็จะดีสำหรับสายอ่า พี วี พี และตีกระดูกนะครับผมเป็นของสายปีกและคอนนะฮะ ส่วนแหวน ตรงนี้ครับผมแหวนสาวน้อยหิมะเนี่ยก็จะเป็นทางด้าน พี วี พี นะฮะก็คือปีกและคอนนะฮะ แล้วก็งูอ่างูเนตรมายาดาวดึงเนี่ยเป็นแหวนของสายควบคุมเนาะก็เป็นแหวนที่ช่วยตีกระดูกแล้วก็สู้คนเนี่ยได้ค่อนข้างดีครับผมเพิ่ม damage อ่าพอสมควรเลยนะฮะถ้าให้เลือกนะครับผมพูดตรงๆกันนะถ้าเกิดคุณไม่มีแมงป่องเนี่ยเอาแมงป่องก่อนนะฮะแต่ถ้าหากคุณแมงป่องแล้วเอางูอ่างูดาวดึงนะครับผม นะฮะ แล้วก็ต่อให้คุณจะมีทางด้านสองแหวนนี้แล้วก็ให้เลือกอ่าแหวนใดแหวนหนึ่งอย่างแมงป่องหรืองูนะครับผมแหวนสารหิมะอย่าไปเลือกนะฮะเอาตรงเลยคือไม่ได้ดีขนาดนั้นนะฮะ นะครับผม นะนี่เราจะใช้ไปแล้วห้าร้อยน้ำแข็งย้อยนะครับผมอีกห้าร้อยน้ำแข็งย้อยเนี่ยสำหรับสายที่มีงบน้อยเนาะก็จะมาอยู่ที่กระดูกแกนกลางหัวค้างคาวนะครับผมนะซึ่งจะเป็นกระดูกสายปีกนะครับผมเนี่ยก็ อ่ามันก็ไม่ได้ถือว่าว้าวมากครับผมแต่ก็ควรจะมีไว้ในตัวนะสำหรับกระดูกตรงนี้เนี่ยซึ่งเราสามารถจ่ายได้ที่ สองพัน เพชรสำหรับสองชิ้นนี้แบบชิวๆเลยนะครับผมสรรพคุณต่างๆผมไม่ต้องอ่านให้ฟังนะมันเยอะเกินไปนะครับผมมันมีทั้งแบบว่าอัพชีพจรข้างในอีกนะนะเอาเป็นว่าเราใส่แล้วมันพลังเพิ่มขึ้น อ่าแค่นั้นพอนะครับผมนะ แล้วก็อ่า สำหรับสายฟรีนะครับผมเอ้ยไม่ผิดไม่ใช่ฟรีสำหรับสายที่มีเพชรเยอะนะผมหรือมีเพชรประมาณอ่า ห้าพันบวกบวกขึ้นไปเนี่ยเราจะมาใช้สอยในระดับสุลต่านกันนะครับผมก็คือ ของ สองถึงสาม ชิ้นล่างนะครับผมก็เดี๋ยวมาแนะนำไอชิ้นแรกที่ผมมองว่าดีที่สุดก่อนก็คือแหวนหนึ่งแสนปีนะฮะ ก็จะต้องอ่าใช้ไปก่อนนะครับผม หนึ่งพัน น้ำแข็งย้อยนะฮะเพื่อเปิด ให้มันสามารถซื้อนี้ได้ผมซึ่งก็จะต้องใช้ หนึ่งพัน ไอ้ สองพันห้าร้อย อ่าน้ำแข็งย้อยนะครับผมเพื่อเปิดตรงนี้นะฮะ แน่นอนครับผมว่ามันไม่พอสำหรับโควต้าเก่าแล้วนะเพราะงั้นเราต้องใช้เพิ่มอีกหลายพันเลยนะเพื่อจะได้ได้ซื้อตัวนี้เนี่ย ครับผมก็ตัวนี้จะเป็นเหมือนเดิมครับผมอ่าไม่ต้องอธิบายเพิ่มนะผมเพิ่งอธิบายไปเมื่อกี้เนี่ยก็จะแต่มันจะเป็นการจาก ห้าหมื่น ปีเป็นแสนปีนะครับผมคือดีนะเอาตรงนะแต่มันกินเพชรเยอะไปหน่อยนะฮะเราก็ เอาไม่ไหวเนาะเอาตรงๆก็คือไม่ไหวนะฮะ นะทีนี้เราก็จะมาดูทางด้านทางขวาเนี่ยก็สามารถซื้อได้ก็คือเนี่ยชุดนกซิงหลวนนะครับผมก็จะเป็นกระดูกแกนกลางชิ้นใหม่นะฮะที่เพิ่งเข้ามานะฮะ เนี่ยคือดีนะเอาตรงเป็นกระดูกที่ค่อนข้างดีนะฮะ นะแสดงผลเนี่ยเพราะมันให้มาครั้งแรกเนี่ยสี่ดาวเลยนะก็คือใส่ปั๊บก็แสดงผลทันทีเลยครับผมเนี่ย มันจะเพิ่ม def เพิ่ม เอช พี เพิ่ม speed เพิ่ม เอ ที เค ให้ลูกทีมนะครับผมนะคือการ buff ลูกทีมเรานั่นเองนะคือดีนะ เออถ้าหาได้นี่คือดีมากเลยนะสำหรับคนที่มีงบนะครับผมนะแล้วก็อ่าสำคัญน้อยสุดครับผมสำหรับ อ่าเอาจริงๆก็คือสำคัญน้อยสุดนะฮะแต่สำหรับคนบางคนเนี่ยคือสำคัญที่สุดก็คือ skin นะครับผม นะฮะระบำน้ำค้างนะครับผม <laughs> อ่านผิดด้วยนะประเด็น <laughs> เอาเป็นว่าเป็น skin ของเสี่ยวไปนะฮะเป็นอ่า เหมือนนักเต้นในในแนวอาหรับนะเอาตัวก็สวยนะ เออก็อยากได้นะจริงๆวิธีการที่ได้มาเนี่ยค่อนข้างอ่าเปลืองไปหน่อยนะ เราก็ไม่ไหวจะสู้กับกับเขานะครับผมนะ ก็โอเคครับผมสำหรับอ่าสองสายที่แนะนำไปนะก็คือสายเพชรน้อยกับสายเพชรเยอะนะครับผมทีนี้มีเบ็ดเตล็ดมากมายครับผมอย่างอ่าสมบัติสองคมนะสำหรับคนชอบสุ่มดวงเนี่ยเสี่ยงดวงก็จัดตรงนี้ได้ครับผมถ้าคิดว่าตัวเองอ่าดวงคมนะก็จัดไปเลยฮะมีโอกาสสุ่มออกกระดูกนะ ก็แค่มีโอกาสนะครับผม <laughs> แต่คงจะไม่ง่ายเท่าไหร่ แล้วก็มีแพ็ค skin ย้อนหลังนะครับผมสำหรับคนที่ชอบ skin นะก็จะมีของพี่ใต้นะครับผม นะฮะมูไปนักกินขานะชุดนี้ก็จะมีเรืองแสงนะครับผมเป็น skin ที่สวยนะใส่แล้วก็ดูออร่าออกนะครับผม นะ นิ่งหลงครับผม skin นี้เนี่ยมีในเกมมานานมากนะส่วนตัวมองว่าไม่สวยนะครับผมมันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมากมายนะฮะ นะฮะแต่สำหรับคนชอบก็ชอบนะอันนี้ผมไม่ได้ว่านะครับผมนะแล้วก็มา skin เสี่ยวเย่ครับผม อ่าของแวมไพร์นะก็ยังเป็น skin ที่สวยอยู่นะ เนี่ยก็จะมี skin อ่าไม่รู้ว่าใครเทียบกันนะฮะแบบร่างร่างเติมกับร่างที่แบบ อ่าถูกกว่านะ แล้วก็จะมีทางด้าน skin ของอ่าหมาลมนะผมหมาลมนี่ก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรนะฮะ เฉยๆนะผมเป็น skin ยุคแรกนะตั้งแต่กิจกรรมแรกๆของเกมเปิดเลย แล้วทีนี้จะเป็นกิจกรรมถังซานอ่าถังซานอาวุธลับนะครับผมอันนี้ก็สวยนะเอาตรง ไม่จะเป็นรูปโปหรือจะเป็นทางด้านการดินในโลกนะฮะถังซานตัวเนี้ยสวยนะครับผมนะใครชอบก็จัดได้เลยครับผม นะครับ ทีนี้ก็จะมีอ่าไม่ค่อยดีมาอีกหน่อยครับผม <laughs> เป็นของแบบทั่วๆไปนะแต่ไม่ควรจะซื้อจริงๆนะก็คือ gift set gift set เลือกกระดูกเฉพาะนะครับผมของใต้มูไปของอาอินนะครับผมแล้วนี้ก็จะเป็นของผมขอเดาหนึ่งนะหมาลมนะฮะอันนี้จะเป็นของปู่กระบี่นะครับผมซึ่งพวกนี้เนี่ยมันตกยุคไปหมดแล้วนะฮะ นะอ่ะถ้ามันมีช่วงหนึ่งอ่ะ skill ใต้มูไปเนี่ยดีอยู่ครับผมนะฮะช่วงอ่าหลายเดือนนั่นแหละ <laughs> ต้นต้นปีเนี่ยมู่ไปกับจูชียังเก่งอยู่นะแต่ช่วงนี้มันยังไม่ขนาดมันสู้ไม่ไหวนะทีมใหม่ๆมันเก่งกว่าเยอะนะครับผม นะ แล้วก็ผงปู่กระบี่เนี่ยช่วงที่ยังไม่มีปู่กระบี่ SP เนี่ยก็ถือว่าโหดมากนะครับผมนะแต่ตอนนี้มันอ่าสู้กับปู่กระบี่ปัจจุบันไม่ไหวแล้วนะ ส่วนแขนหมาลมเนี่ยอ่าเอาตรงนะ ส่วนส่วนตัวผมจะมองว่าหมาลมเก่งพอสมควรนะฮะ เนี่ยผมจะมองว่าหมาลมมันสู้ได้นะ ในหลายโหมดเนี่ยหมาลมมันจะมีโอกาสได้เปิดกายแท้ก่อนเนี่ยผมมองว่าตรงนี้ก็ยังโอเคนะ เอาแต่ตรงๆคือคนที่เล่นมานานเขามีกันหมดแล้วแหละนะฮะแต่คนที่ซื้อใหม่ๆเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้หานะครับผมนะไปเล่นตัว เอส พี อะไรพวกนี้ดีกว่านะครับผม ก็ส่วนอ่าแพ็คที่เหลือเนี่ยไม่มีอะไรสำคัญแล้วฮะมีแค่นี้จริงๆนะที่เหลือก็เบเบทั่วไปนะก็มีเนี่ยสี่ร้อย อ่าสี่ร้อยย้อย <laughs> น้ำแข็งย้อยเนี่ยก็ได้สิบตัวเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะครับผมนะ เฉยๆนะครับผมสู้เรามาเลือกพวกแหวนพวกนี้ยังดีกว่านะครับผมก็โอเคครับผมสำหรับการรีวิวแพ็ควันนี้นะก็จบลงเพียงแค่นี้ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจที่ผมสื่อนะบางทีมันอาจจะพูดไม่เข้าใจนะฮะเพราะว่า อ่าลืมสิ่งที่จะพูดนะครับผมแล้วก็มันตื่นเช้ามาพูดได้แหละ ก็เลยแบบค่อนข้างติดๆขัดนะครับผมก็หวังว่าจะช่วยทุกคนตัดสินใจในการเปิดได้นะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม